สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 29 เดือนสิงหาคม 2563 นะคะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ช่วยคุณภรรยาพรวนดิน ถางหญ้ามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณมอนามูบองชูค่ะ
Begin.
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
Morning ไง today อ๋อ now 10โมงครึ่ง 10โมงจะครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จเลยเนาะ We work this the last ตรงนี้ last place ใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะตรงนี้
5 นาที finish หยุด
โอเค อีก 5 นาที
หยุดแล้ว
หยุดแล้วค่ะ ร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ร้อน
ร้อน
เย็นสบาย มีลม
อ่ะฮะ
อากาศดี
มีลมอากาศดีใช่ค่ะ ไหนดูสิ Your finger
ถุงมือ
ถุงมือ <laughs> ถุงมือขาด <laughs> Oh my god ขยันจริงๆ อันนี้ต้นอะไรคะ สวยๆ มากเลยน่ะ ต้นอะไรคะ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเก่งค่ะ
พร้าว
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ไม่ ต้น
ไม่รู้เหรอคะ
สวยเลยทีนี้
แจ็ค
อยากรุด เด็กหลง
ใช่ค่ะ แจ็คฟรุตค่ะ ต้น ภาษาไทย
ที่นู่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แจ็คฟรุตเหมือนกันค่ะ
จากฟรุต
ใช่ค่ะอ่าฮะ ต้นขนุน ภาษาไทยขนุน
ขนุนใช่
ใช่ค่ะ ขนุนค่ะอ่าฮะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ชมที่เราทำความสะอาดนะคะ นี่ ยาวเลยค่ะ ไปถึงนู่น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 ค่ะ ขอบสระคุณภรรยาจัดการถางเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ คุณภรรยาทำเสร็จแล้ว ตรงนี้ โอเคค่ะโมนามุปะโอเคนะคะ คุณภรรยาไปก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เราทำความสะอาดกัน เสร็จแล้วค่ะ ต้นมะเขือเราก็ใกล้จะหมดอายุไขแล้วค่ะ <laughs> บางต้นเขาก็เหี่ยวเฉาแล้ว เดี๋ยวเราต้องปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะเขาจะ2 ปีแล้วค่ะ เขาก็ให้ผลผลิตเราตลอด เห็นไหมคะ เราทำความสะอาดกัน นี่ค่ะ ยาวเหยียดเลยนี่ค่ะ ชาวสวนก็อย่างนี้แหละค่ะ อยู่ว่างไม่ได้นี่ค่ะ รอบขอบสระก็เกลี้ยงเกลาค่ะ ช่วยต้นไม้ของเราจะได้ไม่รก นี่ค่ะโอเคนี่ค่ะ แล้วก็ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะนะทำเสร็จแล้วค่ะ กระชังปลาของเราตัวนี้มี4กระชังแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดู ขอบคุณนะคะ โมนามุค่ะ bye bye See you bye turn bye bye โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 เดือนสิงหาคม 2563 ค่ะ นี่ค่ะ พาชม คุณสามี พรวนดินอีกแล้วค่ะ ช่วยคุณภรรยา พรวนดินเพื่อที่จะปลูก ผักอะไรนะลืม <laughs> เอาผักคะน้าค่ะโทษ โอ้เราปลูกเยอะเราลืมตลอดเลย โอเคค่ะจ้าเอ๊ะ ดูขยันมากๆค่ะ อาวุธมนามูขา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อนไหมวันนี้
ร้อนไหมมีลม ลมนิดหน่อย
ร้อนมาก ร้อนมากใช่ไหมคะ
ร้อน
ไหนดูเหงื่อสิ
ฮะ
Show your face
Show your face.
โอ้เหงื่อเต็มเลยค่ะ ร้อนมากๆค่ะนี่ค่ะ ฝีมือ พรวนดินอย่างขมักเขม้ง เพื่อที่จะให้คุณภรรยาปลูก ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดต่อแหละตรงนี้ค่ะ เพราะว่า บ้านสวนเป็นเรื่องปกติค่ะ วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เราก็ทำความสะอาดกัน เพราะว่า หญ้ามันเยอะมากๆค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะให้ชม นี่นะคะ ที่เราทำตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ แปลงนี้ปลูกเสร็จแล้ว แปลงนี้ก็คือ ต้นผักชีค่ะ เห็นไหมคะ น้องก็โตกันไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ดูแลตอนที่ ปลูกเสร็จใหม่ๆ ตอนนี้เรากลับมาแล้วก็โตค่ะ ต้นนี้ก็สูงอยู่ค่ะ เนี่ย ผักชีเราตรงช่วงนี้เขาก็ค่อยๆทยอยงอกขึ้นมา นี่ค่ะ แปลงผักชีก็มี1แปลง2แปลงนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักกาดขมที่ทำพวกต้มจับฉ่ายอะค่ะ ก็ยังไม่ได้แยก นี่ค่ะ นี่ค่ะคะน้าเรา นี่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะปลูกเสร็จแล้ว นี่แปลงนี้ แล้วก็แปลงใหญ่นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ สรุปก็คือ เราได้แปลงผักหลายแปลงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักคะน้าค่ะ นี่ค่ะ พาชมรอบขอบสระนี่ค่ะ โอ้โหพริก ค่ะพริกขี้หนู สุกคาต้นนี่ค่ะ ต้นน้อยๆแดงสดใสนี่ค่ะแดงสดๆเลยค่ะสวย อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยง กำลังออก นี่ค่ะ ขอบสระน้ำของเรา พริกขี้หนู น้อยๆนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ <laughs> น่ารัก ยังไม่ได้เอาหญ้าออกให้เขาเลยค่ะนี่ค่ะ เต็ม นี่ค่ะหญ้าเต็มไปหมด นี่ค่ะ น้องก็ออกลูกให้เราได้รับประทานนี่ค่ะ สีสวยค่ะโอ้ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ พริกน้อยค่ะ โอเคอู้พาชมปลาพาเลทอีกแล้วนี่ค่ะ ลูกปลาช่อนค่ะ เห็นชัดไหมคะ อู้น่าจะไม่ชัดเพราะว่าแสงดวงอาทิตย์ส่อง เยอะมากค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูไม่แน่ใจว่าจะชัดไหม เนี่ยค่ะ ลูกปลาช่อนเต็มเลยค่ะ เยอะมากๆเลย นี่ค่ะขอบสระเรา ลูกปลาช่อนเต็ม ตรงนี้ก็เป็นต้น โหระพาค่ะ ต้นนางรัก ต้นโหระพา อันนี้นางรักยังไม่ได้ แต่งกิ่งเลยค่ะ อันนี้ก็โหระพาค่ะ มอนามูค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ มอนามู บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเค ดีมาก
จุ๊บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ